เป็นเสืออย่าคิดว่าเหนือ บางทีเหยื่ออาจจะเลี้ยงเสือไว้หลายตัว หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าๆเลยครับ EP ที่ 31 ครับ เหมามาชุดใหม่ครับ สวยๆเลยครับ โดนใจเลยครับ 300 บาทจัดไปครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ ตายางรูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 3ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ 300 บาท จัดไปครับ รายการที่ 4ครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 5ครับเป็นพระแม่นางกวักหล่อโบราณเก่าครับ นางกวักกวักเงินกวักทองครับ กวักโชคกวักลาภครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 6ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณตากบครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสมเด็จนั่งงูจงอางครับ งูจงอางหวงไข่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ รูประฆังครับ น่าจะเป็นสมเด็จ100 ปีครับ ด้านข้างมีจุดไข่ปลาด้วยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ300 บาทจัดไปครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ300 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่11ครับ น่าจะเป็นรูปหล่อแปะลงสีครับ อาจารย์โง่กิมโคย รูปหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนดูให้ถูกใจครับ300 บาททุกองค์ครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปครับที่ระลึก2478ครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณหลังยันครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่17ครับเป็นปิดตาไม้แกะครับ จานยันทั้งองค์เลยครับ ปิดตาไม้แกะครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ พิมพ์นาคปกครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่20ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่21ครับ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นกีบบัวครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่23ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่24ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่25ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังแบบครับ กรอบเก่าครับแตกลายงาเลยครับ รายการที่26ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณแปะลงสีครับเนื้อโลหะครับ รายการที่27ครับเป็นรูปหล่อครับเป็นรูปหล่อเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่28ครับ น่าจะเป็นสมเด็จปั๊มครับเนื้อโลหะครับ รายการที่29ครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่30ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับด้านหลังจานยันครับ เหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ รายการที่31ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อผงเก่าครับ น่าจะเลี่ยมจับ กรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่32ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานครับ รายการที่33ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ อิสริโกครับเหรียญเจริญพรบนครับ หลังยันครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองฮีครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสีสวยเก่าๆค่ำๆเลยครับออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่5ครับ เป็นหล่อโบราณ สมเด็จพระนเรศวรครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ รายการที่36ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับราคาเบาๆครับ รายการที่37ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก2478ครับ รายการที่38ครับเป็นเหรียญหล่อ หลังยัน โค้ดพอพานครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ วัดหัวถนนจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่39ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่40ครับเป็นเหรียญ25ศตวรรษครับหลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่41ครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ กุบางกระทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ หน้าฮักหน้าบูชาครับ300 บาทก็เสียวสันหลังได้ครับ รายการที่43ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ หลวงพ่อช่วงครับ รายการที่44ครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่45ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับยืนถือไม้เท้าครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับสวยๆยาวๆไปเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับราคาพิเศษครับ ใส่ไข่2ฟองครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนธรรม ลักขิโตครับ วัดถ้ำขุนเนนครับจังหวัดพิจิตรครับเหรียญขวัญถุงครับ ปีพ.ศ. 2505ครับ รายการที่2ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เลี่ยมกรอบเงินเก่าครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เลี่ยมกรอบเงินหนาครับ รายการที่3ครับเป็นพระสังฆจายหล่อโบราณเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ สังฆจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับสังฆจายหล่อโบราณครับ รายการที่4ครับเป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินเก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่5ครับเป็นพระกีบบัวครับ เนื้อดินครับเลี่ยมเงินครับ รายการที่6ครับ เป็นสมเด็จหลังยันหลวงพ่อแพรครับหล่อโบราณเก่าครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญจอบเล็กครับหล่อโบราณครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระล่วงครับ หล่อโบราณครับหลังรางปืนครับ ตัวพอพานครับ พระล่วงสุโขทัยครับ ศรีสัชนาลัยครับ สวยๆเลยครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อรวยครับหลังพัดยศครับ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นล็อกเก็ตครับหลวงพ่อกวยครับ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ หลังหนุมานเชิญธงครับ วัดโคสิตารามครับ รายการที่9ครับเป็นแพะครับ เขาควายแกะครับ เขากระบือแกะครับใต้ฐานจานยันนี่ครับ แพะแกะมหาอำนาจครับ เมตตาค้าขายครับ แบะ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  รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณครับกิ่งหล่อโบราณเก่าครับใต้ฐานจานยันครับ สวยๆเลยครับเนื้อออกสำริดครับ เนื้อเมฆพัดเก่าครับ รายการที่11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหวดครับ ต่อโค้ดภาษาจีนด้านข้างครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้ครับ เนื้อเงินเก่าครับ รายการที่12ครับเป็นพระศิวลีครับหลวงพ่อกวยครับ พระศิวลีเนื้อดินเก่าครับพิมพ์สะพายย่ามครับ รายการที่13ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ น่าจะเป็นชินราชอินโดจีนครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่16ครับ เป็นรอยพระพุทธบาทครับ ภาษาจีนครับ ด้านหลังเป็นยันครับเหรียญเก่าครับ เหรียญเก่าน่ารักน่าบูชาครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อเขียนครับธรรมลักขิโตครับ ด้านหลังเป็นชินราชครับ มียันด้วยครับใต้ฐาน รายการที่17ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับ ที่ระลึกสร้างพระอุโบสถครับหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ วัดคลองด่านครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพรครับหลังยันครับ สวยๆเก่าๆสภาพใช้ครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยครับเนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดโคสิตารามครับ เหรียญหลังยันไตรสรณคมครับ รายการที่ 20 ครับเป็นพระพุทธชินราชครับใต้ฐานไม่ได้ต่อโค้ดครับ รอยแทงตะไบเก่าครับ น่าจะเป็นรุ่นอินโดจีนครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระสมเด็จเข่าบ่วงครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นพระสมเด็จครับบางขุนพรหมเก่าครับ ด้านหลังจานยันนี่ครับ รายการที่ 22 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกหมายเลขนำเบอร์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่ 24 ครับเป็นปั๊ม หลวงพ่อเงินครับก้นกึ่งอุดกิ่งครับ ด้านหลังเขียน หล่อตัวออ่างครับน่าจะเป็นรุ่นอำเภอครับ เนื้อสวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับสวยๆเลยครับเนื้อโลหะ รายการที่ 26 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ พิมพ์หน้าฝรั่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับได้มา2องค์ครับ องค์ที่2ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกโค้ด94ครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเหรียญ ท้าวสุรนารีครับ เหรียญย่าโมครับ สวยๆเลยครับ 2477 ครับ มีสองเหรียญครับ เหรียญที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ครับ วัดเชิงเลนครับ ด้านหลังจานยันครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ วัดโฆสิตารามครับ จังหวัดชัยนาทครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ ดูให้ชอบ ดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ ราคาแบ่งปันครับ ราคาเบาหวิวครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ ขอบคุณครับ